อ่ะ8 ปีไหนมันเขียนไว้ในสูติบัตรนี่เป็น6แก้ไขเป็นรุ่น8 ปี น้ำเงินไหนเห็นว่าเขาไม่มาวิ่งเข้าก่อนเลยไม่น้ำเงิน สีเหลืองสีเหลืองน้ำแล้วสีเหลืองก็8 ปีแล้วเนี่ยสีเหลืองเนี่ยก็14เนี่ย โอ้ มันอยู่ปไหนนี่นะ ก็ชัยถอยไป อีก30 เมตรจุดไหน น้ำอยู่ทั้งสองคนเลยตามด้วยสีเหลือง สีแดงอยู่ต่อให้เขาส่งคนเดียว แม่ประเภทวิ่งสีน้ำเงินเริ่มกวาดแล้ว เขียวกับน้ำเงินเขียวเขียวเขียวกับน้ำเงินเขียวเข้ากับน้ำเงินตามมาจับคุณครูจับแปลงรายการนิดนึง ที่ทำสูงนี่ไม่ติดฝุ่นแล้วโอ้ย แซงแล้วน้ำเงินแซงได้ไหมทางไกลระยะทางไกลแม่ แซงไม่
รีบหลบไปลูกหลบไป
รักทีแซงได้หรือเปล่าสารวัตรสูสีครับโอ้โหแถวหรือเปล่า แซงได้หรือเปล่าเอาใจเหมยแซงได้ไหมเหมย ไม่ทันครับนักวิ่งจากกาหน้า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะพร้อมกัน สัมผัสมือ รุ่นไม่เกิน7 ปี 10 ปีว่า6 ปี 6 ปี นะ ลงไปให้สีตัวเอง สีตัวเองอยู่ไหนเนาะ เอามองแล้วบอกกันแล้ว นี่ทุ่มไปแล้ว เอาสีแดงเข้ามาเตะไปแดงลากเข้าไป เบอร์ 7เบอร์ 7ไม่ทันแล้วสีแดงไม่บอลอยู่ในเบอร์16 16ยังเบอร์โดยเบอร์ 7ทุ่มเข้าไปแล้วทุ่มให้เบอร์ เอาเบอร์ 7ได้เลยลากเดียวมาได้ลากเดียวไปยิง เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
สีแดงไปหนึ่ง
เข้าไปแล้วอย่างสวยงามสกอร์เท่ากันแล้ว หนึ่ง
ตึงเน็ตเป็นสวิตทั้งสองเริ่มคอตก
เข้าไปแล้วสีน้ำเงิน
ครับเอาใครก็ได้สีแดงอีกคนนึง ที่ยังไม่ได้เตะ ไหน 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 ไหนพี่คาด บอกไหนเตะยังไม่เอามึงไปซ่อมเนี่ยเด้อ บักไหนมึงไปเปลี่ยนน็อต
ได้ไหมตะกร้อ อาจารย์วิสุทธิชัยดูเช็คดูตารางที่ตะกร้อชิงได้